อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ใน พาไปซื้อ
พาไปซื้อ
เออ แม่งไม่ได้นาน วันนี้มากับ Honda นะครับที่เป็นกระแสมากตอนนี้คือ
อ่าฮะ
อี จีเครื่อง
อ่า
K นะครับ ก็เรามีโคตรเยอะเลยตอนนี้
ใช่เยอะมาก
เยอะนะ แต่ไม่ได้ขายสักคันเลยไอ้คันนู้นบ้างทำไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างแต่คันนี้พร้อมแล้ว
อ่าฮะ
คันนี้เป็น อี จี สาม ดอนะครับ Body Sunroof
อ่า
แล้วก็ รูปลักษณ์ภายนอกอะไรสวยงามหมดนะ เครื่องเป็น เค ยี่สิบสี่ ทั้งตัวนะครับ เกียร์หก speed
อ่าฮะ
แล้วก็มีพวกของจุกจิกจุกจิก ห้องเครื่องมีคอยดี มี รางหัวฉีดก็คือห้องเครื่องโล่งอ่ะ
อ่า
แล้วก็ข้างในก็เป็นคันเกียร์เคจูนะครับ แล้วก็ กล่อง Max อี ซี ยู คันนี้ก็จูนมาได้ สองร้อย สองร้อยสามสิบหก ม้านะครับ ก็ ผมว่าอยู่ในขั้นที่ขับสนุก ขับง่ายไม่เหนื่อย
อ่าใช่
คลัตช์ก็เป็น บี เค ปั๊มคลัตช์เป็น เอส สองพัน นะครับ แล้วก็เขาเรียกคนท้ายที่อยู่เจ็ด ก็
อืม
ทุกอย่างก็เหมาะกับรถ เอ็น เอ หมดนะ
อ่าฮะตืดตืด
ก็ ล้อข้างนอกก็เป็น ที สามเจ็ด ออฟ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ยางตองแปดเบิกใหม่ สี่เส้น
อ่า
แม่งมองไปมองมาเหมือน อี เค แดง อี จี แดงกูเลย
เออทรงเดียวกันเลยนะ
เออ ทรงเหมือนฝาแฝดเลย โอ้ยข้างในก็
สะอาดนะคันเนี้ย
สะอาดไม่ว่าของครบเลย ไม้ขาว มีเก๊ะพวงมาลัยโมโม่ วี สามห้า ใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ บอกเป็นเอส
เอ็นสามเลอมัง
อาร์สาม นะครับ เลอมังแท้ แล้วก็แผงประตูเป็นกระสอบดำนะ เครื่องหลังเป็นกระสอบฟ้าก็ครบหมดแล้ว ปลายท่อก็เป็นเคจูนนะครับ ของค่อนข้างจะเยอะแหละ เฮ้ย มีโชว์ เอ้ย หยิบโทรศัพท์กูมาดิ อ่านให้ฟังดีกว่า อ่า ห้องเครื่องก็ลูก เอ่อ คอน้ำ เคจูน ลูกลอกเคจูนนะครับ แล้วก็ Regulate เอช วาย บี เอ่อ ราง อี เอ็ม นะครับ แล้วก็ เอ่อ หัวฉีด สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ หัวก็เยอะนะ
ใช่
ช่วงล่างก็มีปรับ camber หน้าหลัง โช้คคีอิง subframe Skunk นะครับ เบรก เอช ยี่สิบสอง จานซิ่งนะครับ ภายในเป็น อ่า นวมดำ แผงประตู ยี่สิบ ปี เบาะ เอส อาร์ สาม เลอมัง แล้วก็คอพับ เวิร์กเบลนะครับ สลูปลงเล่มเรียบร้อย นาฬิกาส้ม กระจกซูม สีปิ้งกระดองถึงเหล็กนะ ก็ประมาณนี้ ที่ยิ่งมองยิ่งเหมือนไหม นะ
เปลี่ยนล้อนี่ใช่เลย
เออ ใช่เลย ฝาโปร่งคาร์บอนนะครับ คิ้วก็เป็นคิ้วเทาแล้ว
ใช่
แต่รถแม่งน่าขี่มากเลยอะ ฟังเสียงนะ ฟังเสียงก่อน เสียงแม่งโคตรสะใจเลย
อย่างเล้าเลยอะเสียงอะ
เออ ป้าไปลองขี่เลยว่ะไม่ได้ซัดฮอนด้านานแล้ว
ไป
แดดอย่างร้อน เฮ้ย
ตึงอยู่
เออแรงอยู่ แรงอยู่
ได้เรื่องเลย เอาเรื่องเลยอะ
ตึงเลยนะ
ใช่
แรงสะใจเลย
ใช่
หาเกียร์ห้าไม่เจอไอ้เหี้ย ใช้ได้เลยอะ
ได้ตึงตึงเลยอ่ะ
ตึงเลยอะ โอ้ยสัตว์เลยจอดรถแดดด้วย โอ้โหไม่
เดี๋ยวมีตู้เดียวด้วยแบบห้า
โอ้โหเร็วเลยครับน้อง โอ้โหเฮีย แต่แรงดีว่ะตึงดีนะ
ใช่ตึงเลยอ่ะ
สนุกเลยอ่ะ ยี่แปดห้าห้าร้อยครับ แม่งขับดีเลยอ่ะ
ใช่
แต่เสียงแม่งโคตรมันเลยเสียงมันมากเออ
เสียงเหมือนยี่สิบเลยนะ
พอรถมันไม่แรงมากมันจะมีรอบไปเล่นไง
ใช่
อืม ก็คุ้มนะคันนี้สี่สิบกว่านะ
ใช่
แม่งวางเครื่องเองก็สองสามแสนแล้วบ้างต้องมีไอ้เหี้ยเออ
ใช่ครับต้องสองแสนกว่ายังไม่ได้แบบไม่ได้กล่องไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นี่กล่องแม็ก อี ซี ยู แต่ว่าพี่มันขับดีเพราะว่ากล่องมันใหญ่ด้วยแหละกล่องมันรุ่น
ใช่
top top หน่อยอ่ะ
อ่า
เออ แต่บอกเลยว่าร้อนมากกว่าแอร์ได้วะ อ๋อเหี้ยแอร์เย็น โอเคพอได้อยู่ แต่ที่ว่าคันเร่งแม่งเหนียวไปเลยวะต้องฉีดต้อง
ใช่ เนินเนินนะ
เออมันหลุดเหนื่อยไปหน่อย เพราะว่าเราออกตัวไปแล้วต้องกดลึกหน่อยแม่งจะกระชากอ่ะ
ใช่
แอร์มันก็พอสู้แดดได้นะ
ใช่
แต่แนะนำให้ติดฟิล์มหน่อย
ติดฟิล์มแล้วหน่อยนึง
โอ้ไม่ไหวไหม้หมดแล้วแขนอ่ะ
ภายนงภายในแม่งก็ใหม่น่าขับเลยนะ
เพราะอะไรมันน่าขับเลยรถอ่ะ เฮ้ยเราไม่ใส่ฝาโปร่งเหรอวะเนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย ได้อยู่นะ คือถ้าเราขับปกติมันก็เป็นรถบ้านได้นะ
ใช่ใช่
แต่แนะนำว่าให้ติดฟิล์มเถอะไม่ไหวร้อน
ช่วงนี้แดด ไม่ไหวเลยอะ แต่แอร์มันเย็นนะ
แอร์มันเย็นแอร์มันเย็น
มันแค่สู้แดดไม่ไหว
ลองหน่อยดิลองหน่อยดิ
เอาเรื่องเลยอะ
ได้อยู่นะ
ได้ ตึงเลยอะ
อืม หรือว่าเกียร์ห้ามันโค้ดวะ
ไม่โค้ดนะพี่
ว่าเกียร์ เออ <laughs> แม่งชิดแม่งชิด แต่แรงนะแล้วเมื่อกี้ขับน่าจะประมาณสัก สิบสามศูนย์อะ
ใช่
ประมาณเนี้ย รถรถขายขับดีผ่านรถตัวเองออกฟรียับอย่างเดียวเลย
ใช่
จะบอกว่าเย็นก็จะว่าโกหกนะโคตรร้อนตอนเนี้ย คือแอร์มันเย็นนะเว้ยแต่ว่าแบบแดดมันแรงมาก
เออ
แต่เป็นทุกคันนะเวลาเรายกคันเร่ง Honda แม่งชอบฉกไปทางหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะเพราะว่าเราชอบใช้แบบปั๊ม power ไฟฟ้า พอไฟฟ้าไง
อ่า
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราพอมันหมดแรงดึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะดึงปั๊บกลับมาเนี่ยคือข้อเสียของมัน คือพี่ว่าแม่งยังไงแม่งก็เหมาะกับรถแบบรถกลางคืนอ่ะขับแบบ ขับกินไปเล่นขับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่คุณก็ต้องสู้ชีวิตหน่อย โอ้พวกนี้เป็นรถสำหรับคันที่สองคันที่สามไปแล้วมันไม่ได้ขับทุกวันหรอก
อ่า
แต่ขับยังชอบไปนะ
ตึงเลยนะ
อืมนี่คิดถึงสามดอคัน รถกูเลยนะ เออลืมบอกเลยพังมาแล้วเนาะ
สามโลนะ
เออ ทำใหม่ละ
เออช่วงนี้ฟักฟักตัวอยู่ฟักตัวอยู่
อยากได้สักสามร้อยห้าสิบม้า
เออ
แต่ไม่น่าถึงนะสามร้อยกว่ากว่า
ใช่
เราลองโล่งก่อนลองแบบลอยลำมาแล้วลองหัวดู กูว่าทำไมคนแม่งมองมึงไม่ใส่ฝากระโปรงมานี่เองไอ้เหี้ย แล้วเราแม่งเท่นะ
เออ
อ่า
ก็คือแต่แต่ก็คือมาเลยอ่ะ
แต่มาเลย ไม่ได้ขี่ฮอนด้านานได้เลยผมมันที่หายไอ้สัตว์แต่หน้าเนื้อกูไหม้หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ป่ะก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็น่าจะได้ดูกันสัก นิดๆหน่อยๆนะแต่ก็สนุกดี
อ่า
กับ Honda คันนี้ไปครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม